โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะฮะก็อยู่กันใน WarZ Server ไออ้วน C วันนี้นะครับกลับมาตามคลิปที่เราที่บอกไว้คือวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับทุกคนกับปืน Barrett ชมพูนะครับผมหรือ Black Pink Barrett นะครับผมจริงๆไม่ได้ Black Pink นะชื่อว่า Pink เฉยๆทุกคนก็เอาง่ายๆวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผม Barrett ชมพูนะฮะว่ามันมีความแรงความเกรียนประมาณไหนบ้างนะครับจริงๆคือมันอาจจะไม่เกรียนมากหรอกเพราะว่า damage เนี่ยมันก็แรงกว่า 1,500 นิดหน่อยนะครับผมทุกคนแต่ความเท่มันคือจะมีได้แค่2คนในเซิร์ฟครับผมตามกิจกรรมที่บอกไปคือฟาร์มเยอะสุดนะฮะผมก็มีแค่2กระบอกในเซิร์ฟเท่านั้นทุกคนเพราะอะไรวันเนี้ยผมจะเอาไปเกรียนคนบอกเลยว่ามันเกรียนแน่นอนอะถึงแม้ปืนมันจะไม่เกรียนแต่วันเนี้ยผมจะเอาไปเลยให้มันเกรียนทุกคนยังไงใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์อยากดูต่อไปก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์เยอะๆเยอะหน่อยได้ปะขอคลิปเนี้ยขอให้มันถึงสัก150ไลค์ได้ไหมดูกันแต่ไม่กดไลค์อะ ไม่เข้าใจเลยดูกันแต่ไม่กดไลค์แม่งเอ้ยท้อว่ะยังไงก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก150ไลค์แล้วกันนะครับใครกดมาขอให้หำใหญ่นะครับขอบคุณมากครับใครกดมาขอให้หำใหญ่แค่แหละนะครับโอเคทุกคนมาพร้อมวันนี้ก็ไม่ได้เชิงมากับแบบว่าบาร์ชมพูอย่างเดียวมากับเซตนี้ด้วย เซตแสนใหม่คาวบอยทมินทุกคนคาวบอยหำดำมาแหละทุกคนนะครับก็คือเนี่ยฮะคาวบอยโซนแอฟริกาผมก็ดำๆเข้มไปเลยวันนี้ก็มาดูครับว่ามันจะแบบโกงเท่าไหร่นะทุกคนดูความถึกดิ มันก็9696เฮ้ยอันเก่าโหดกว่าดิทั้งนั้นน่ะถ้าอันเก่าก็โหดกว่าดิ ไม่เป็นไรครับแล้วก็ถือว่าแบบว่ามาให้ดูของใหม่ละกันทุกคนจังหวะนี้ไปเลยละกันนะครับสำหรับใครอยากเล่นในวันซีก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูดิว่าโดดรอปคนน้อยว่ะคนเดี๋ยวนี้คนไป fever กันเซิร์ฟ roleplay กับเซิร์ฟปกตินะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเกรียนเซิร์ฟปกติด้วยเลยแล้วก็เอาไปยิง roleplay ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีฟังก์ชันไงทุกคน เราใส่ในทุกเซิร์ฟอ่ะนะครับ ใส่ในทุกเซิร์ฟเฮ้ยคนขายไข่ใครอะตามไปดูเลยใครไม่รู้อะคนขายไข่นะกูใส่แน่ๆโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วมันใส่ได้แค่แม็กอันเดียวคือแม็ก15 เม็ดนะครับก็คืออันนี้ปะ15 เม็ดคือแม็กอันนี้เหรอ แล้วใช้แม็กของแพงด้วยประเด็นคือผมว่าโอ้โหมันไม่ควรใช้แม็กนี้แม็กเดียวมัน กูมาละก็ตกใจคิดว่าใช้ได้แม็กเดียวมันก็จะแพงไปแม็กเดียวใช่ไหมทุกคนใช่ไหม ก็ตกใจอยู่ว่าพี่ตังจะทำเกินไปหรือเปล่าอ๋อโอเคผมโง่เองขอโทษที ขออนุญาตนะฮะเบาเสียงปืนนิดนึงพอดีผมเพิ่งลงวิดีโอมาใหม่ถ้าเสียงอะไรมันแบบดังไปไปขออภัยด้วยนะครับเพิ่งลงวิดีโอมาใหม่นะฮะพอดีหนังโป๊เยอะเกิน
มันหนีมันนี่มันหนีมันมาจากไกลๆน่ะ
ไอ้งงอะไรยิงเฮ้ใครยิงกูวะงงเลยสิงงมันกระตาแตกเลยเดี๋ยวผมขอซื้อที่ปิดเสียงไม่มีเฮ้ย บอกเลยนะว่าเนียนกิฟเนียนกิฟ งง โดนอะไรโดนอะไร ผมจะไม่ฆ่าโดนเพราะว่าถ้าฆ่าผมมันจะรู้ไงว่าเป็นบาชมพูไงเดี๋ยวผมฆ่าแน่นอนถ้าผมฆ่าเสร็จเดี๋ยวผมจะเปิดสู้มันแบบว่าไม่หายตัวไม่โกงอ่ะ
มาแล้วเฮ้ยใครเอาอะไรยิงวะ
ใครเอาอะไรยิงกูวะ
โอ้โห
โดนไปหน่อยโดนไปหน่อยนี่คาวบอยดำโดนซะ อุ้ย
ไป
เอ้าใครได้M1 แล้ววะ
เผลอขึ้นไปแล้วสิก็
เออใครได้เอง
แอดมินแน่เลย
งั้น ถ้าเผลอขึ้นก็เล่นปกติเลยแล้วกันนะครับก็ขอเล่นปกติเลยแล้วกันนะงั้นนะมาสักหน่อยวะ นั่นก็ไม่โกงแล้วครับเล่นปกติก็ได้มาอุ้ยล็อกเป้าผิดล็อกเป้าผิด มาดิมาดิ
โอ้โหแอดมินไอ้เหี้ยกูว่าแล้วคือดำปี
โอ้โหแอดมินมาดิ โอ้โหเฮียมันจะไหวหรือเปล่า มันแมนบอมันแมนบอ
มันตัวแรงไม่แรงหรอก
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันจะบินได้ด้วย
โอ้ยโดนสูงยังไงเฮียนี่อันนี้ผมไปดูนะ
เฮ้ยแม่งแรงกว่าบาอยู่นะไอ้แรงกว่าเขียวอยู่นะ
แรงกว่าไอ้เฮียนิดเดียวเองไอ้สัตว์
เฮ้ย
มาดิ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 เดี๋ยวโดนสูงโชว์ว่ะ โอ้ม่วงอันนี้ม่วงหมดเลยม่วงแรงกว่าทุกคนต้องเข้าใจ
มันชักมาแล้วมันชักมาแล้ว
แต่ผมได้เซตถึกนะครับ มาดิสู้ครับบาพู
มันชักมาแล้วมันชักมา
วันนี้บาพูผมต้องได้ฉายทุกคนบาพูเวทม่วงครับมาสีแล้วสีโซนนี้มันมีได้แค่คนเดียวเฮ้ย ถึงแม้สีมันจะอยู่โซนเดียวกันแต่ของมันแรงกว่านะครับทุกคนมาดิ มาดิแต่เสือสองตัวมันอยู่ทับกันไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันครับคือมันมีสีแค่กันสองสีอ่ะมันต้องมีพลชีวิตแค่สีเดียวทุกคนนะครับ มาดิมาดิบาพูเวทม่วงไป
เพื่อน
มาดิไม่ได้ฟังก์ชันล็อกนะครับ
แอมเอากูแล้ว
คือปืนมันแรงแต่เซ็ตมันไม่ถึกไงแต่ผมปืนไม่แรงแต่ผมเซ็ตถึกไงเพราะว่าปืนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันแรงกว่า1,500แค่นิดเดียวเองนะครับ
เดี๋ยวกูปังมัดให้ปังมัดให้เอาดิ
นี่เป็นคาวบอยดำนี่มันกากนะมันไม่ได้โหดเท่าคาวบอยธรรมดาเลยนะโอ้โห แต่ถ้ามันมา3-1ผมตายแล้วเนี่ย
นัดเองห้านัดเองเชื่อกูดิห้านัดเองมันมีห้า
มาดิ คนไหนไข่คนไหนไข่เหรอ คนไหนไข่คนไหนไข่
หัวเม็ดนึงแล้วเมื่อกี้
อันนี้ล็อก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 แต่เมื่อกี้ไม่ล็อกนะครับตอนที่ยิงตอนแรกไม่ล็อกนะครับ มาดิครับมาดิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะตายแล้วน่ะ
แม่งหัว3 เม็ดไม่ตายเมื่อกี้แล้วดิ
โอ้ยขี้96นะเฮ้ย มึงเก่งใจกูบ้างนี่คาวบอยดำนะเฮ้ยแต่มันคาวบอยดำแม่งไม่เท่าคาวบอยรุ่นหนึ่งว่ะทุกคน
เล่นไม่ได้แล้ว
คาวบอยรุ่นหนึ่งโหดกว่าครับ
ไม่ไล่ดีกว่า ฉลาดเยอะแอดมินเนี่ย
ฉลาดก็รู้ดีว่า ผมนี่ก็ฉลาดกับพี่ตังครับหยอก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 เล่นหยอกเล่นแหมแต่เขาชมแอดมินเมื่อกี้เขาคิดว่าพี่ตังมั่งเลยชมมามึงเลยอวยถ้ามึงรู้เป็นกูมึงด่ากูแล้วเชื่อกูดิ
ไอ้ปืนอะไรอ่ะ
ปืนอะไรอยากรู้ก็ต้องมาลองครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
บอกแล้วว่าเสือสองตัวมันอยู่ท่ามเดียวกันไม่ได้มึงมันชมพูเข้มกูชมพูอ่อน
แขก
กระสุนหมด
แอดมินเหรอ
ไส้งาม
ใช่ปะแอดมินปะ
นี่อะโดนเข้าหลังแจม
มินปะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าแต่ปืนนั้นก็แม่งมันไม่แขกครับ
เอ้ย นาฬิกาปลุกเฉยเลยเดี๋ยวปลุกเคี้ยมาเนี่ยไอ้สัตว์ มาทุกคน
สวยม่วงสวยพี่กูยิงฆ่าเออยิงแบบเต็ม
ไม่กลัวแต่จากซื้อกระสุนเฉยกูเลยพลาดผมเลยพลาดเฉยแหละคือมัวแต่ซื้อกระสุนเฉยแหละแต่เฮ้ยเอาจริงคือฝีมือไม่ต่างเลยนะคือ
เอ้ยโทษแอดมินผมโทษ
มันใส่ตัว 96นะครับหัว95พอแล้วคือหัวผมต่างหัวผมเยอะกว่ามันแต่ตัวเท่ากันนะครับ
เอ้ยอะไรวะไอ้ใคร
เดี๋ยวผมเอาแม็กก่อนนะแม็ก พอแล้วบอกเลยว่าที่ถือว่าแบบฝีมือพอๆเลยนะครับของผมนี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือตัวละครผมก็ไม่ใช่ตัวละครโหดมากไงแล้วก็อย่างนึงคือ
มึงตีม่วงไว้ดิมึงกู
ปืนผมอะเบากว่ามันตั้ง100 200นะทุกคนจริงป่ะแสดงว่าไอยูไม่ธรรมดานะก็สู้ได้นะฝีมือนะครับวัดฝีมือได้เพราะว่าหัวผมถึงกับมันแค่1นะฮะแล้วก็ตัวมันเท่ากับผมนะ
กูโดนอีก
มึงแบบเป็นหัวหน้า
96 ตัวหัวหมูอะ
เป็นหัวหน้าที่เหี้ย
แล้วแม่ลุงกู3คนเลยครับมาดิคลิปนี้ผมว่าผมไม่ได้โกงละเล่นแบบนี้กว่าเอามันดีกว่าโชว์ฝีมือโชว์คนดูหน่อยดีกว่าแบบโชว์ว่าไอยูมันก็ ถ้าแนวไออ้วนซีนี่ไอยูมันก็ยืนหนึ่งเหมือนกันนะ
มึงมาสาม 30กูทำเป็นแทงให้แม่
อย่างที่บอกไปครับว่าเวท หมื่นม่วงแรงของผมนะครับ ไม่ใช่ลองไปหาดูได้ ส่วนเซตอะผมเท่ามันแต่หัวผมถึงกับมัน 1% นะฮะแต่จะว่าตัวละครมันตัวละครเช่าเนี่ยตัวละครอย่างดีอะผมตัวละครยังไม่ซ่อนเซตเลย ที่สำคัญคือโดนลุมด้วยนะครับ
มันแรงยังวะ
แต่ผมมียาเขาเปรียบคือผมมียาเขียวนะใช้ยาเขียวใช้ยาแพงหน่อย
มันแรงดูแรง
จริงไม่แรงหรอกคือก็พี่ยิงหัวทุกเม็ดอะมันไม่แรงหรอกไอ้หนุ่มดู damage จะรู้ และอย่างนึงคือผมมีแม็กทองด้วยครับอำนวยความสะดวกเพราะถ้าใช้แม็กเริ่มต้นน่ะ
มันถึงเท่าไหร่วะเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วครับแม็กเริ่มต้นน่ะ
ตัว98ตัว95
98กับเฮียแล้ว96ถ้า98มึงไม่ได้เข้ากูหรอกแค่แหละ96นะครับรู้ว่าเท่านี้ว่าต้นถึง96นะครับ ล็อกหัวแม่งเลยระยะใกล้อะล็อกหัวโชว์
หัว5 เมตรไม่ตาย หัว5 เมตรไม่ตายพี่
แกล้งเจ็บหน่อยละกันให้เด็กมันกลัวออฟก็อยู่แล้วครับเก่งครับ
เดี๋ยวออฟชิบหาย
ไอ้ว่า
มึงถามว่ากูยิงแค่นี้กี่เม็ดตายคนนี้นี่กว่าจะตายอันนี้มันยิงกันเองมันไม่ตีผมว่ามันไม่ตีเว้ยมันยิงกันเองตาย
คนทำคลิปปะเนี่ยว่าเนี่ย ใช้มินพูดแล้วเนี่ยว่าคนทำคลิปแน่เลยเชื่อปะ
ไอ้ยศอะไรวะ
ใช่เหรอปกติพี่ตังพูดเหรอวะ
แรก
ปกติพี่ตังพูดเหรอวะ
ไฟ
ปกติพี่ตังเขาเปิดไปทำคลิปอ่ะ แม่งไม่ล็อกให้ถูกตัวเลยเฮีย เอ้ยล็อกแล้วไม่ตายอ่ะ ไปละ โอ้ล็อกอะไรกูเนี่ย มันล็อกอะไรนะ ไปล็อกตัวไหนอะเฮียเล็กตัวใกล้ล็อกตัวไกลเกมนี่มันระบบดีจริงๆนะระบบฟังก์ชันล็อกนะเฮียมาดิครับได้มันครับ หนีนางให้ล็อกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ระยะเผาขนยังซูมเพื่อล็อกเป้านะครับ เฮ้ยกูโดนอะไรกูโดนอะไรกูโดนอะไร
กูบอกเลยถ้าไม่ใช่แดงนี่ยิงไม่ตายอ่ะ
ได้แพ้มึงตายปากดีเดี๋ยวจะได้200,000ปิดท้ายแล้วมั้ง
มีแดงอยู่คนเดียวถึงยิงตาย
เออใช่เนี่ยมึงดูกูยิงหัวไป5
ม่วงคนเดียวยิงไม่ตายหรอก
เม็ดไม่ตาย
ไฟม่วงยิงใส่
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเซตมาด้วยอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเซตมาด้วยเดี๋ยวผมไปเซตกับมันดีกว่ามาเดี๋ยวหาว่าโกงอ่ะ
เฮ้ยพี่เหี้ยหัวตีหัวห้าหัว
ให้มาลุมมาที่ผมบอกที่ผมตั้
นั่นแหละไอ้เหี้ยแบบเมื่อกี้กูยิง
งใจให้มาลุมตายนะผมจะวัดฝีมือให้ดูว่า
ตายคิดดูดิ
สัตว์ช่วยยิง
เซตเท่ากันหมูสู้ได้มาไอสัตว์แต่ผมต้องใช้ยาเขียวนะเพราะมันลุมแล้วทุกคนต้องเข้าใจว่าต้องขอได้ใช้ยาเขียวนะครับ
เหี้ยใส่หัวหก
เนี่ย damage กว่ากักกว่าตั้ง100กว่านะเป็นร้อยอะ
แล้วก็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 แล้ว
ใจเย็นดิไอ้หนุ่มเห็นไหมอันนี้95อ๋อผมถึงกว่า 1% โทษผมจำผิดโทษทีโทษครับอ่ะ95อ่ะ95ด้วยต่อให้อ่ะ หัวมันก็ใส่95ป่ะหัวใช่ไหม
มึงจะว่าคนัทำคลิปอยู่ใช่ปะ
92อุ้ยห วมัน 92เอง ไม่น่าจะไหววะได้ก็ได้ เฮ้ยที่โมมาขอโทษนะครับที่ผมโมไปเยอะ
นั่นแหละแอดมินอ่ะ
ที่ผมโมไว้ขอโทษนะครับแต่ damage ปืนอ่ะ
ทำตรงไม่พูดไม่จา
700ไอ้เหี้ย นะลองเปลี่ยนที่เปลี่ยนเซตดิอ่ะ เท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียม
เออเปลี่ยนหน่อยเออ
โอ้ยเหี้ยแม่งแปลงร่างแล้วไอ้เหี้ย ร่วงไงร่วง
พอเปลี่ยนตัวเท่ากัน2เม็ดตายเลยเหี้ย
ร่างนี้ ร่างนี้เดี๋ยวร่างใหม่นะ นี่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 
ไอ้เหี้ย ทุกคน ขอโทษตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหัว95อ๋อถ้าดีมอนนี่มัน95แล้วมันสีม่วงใช่ไหม งั้นขอใส่หมวกขอเปลี่ยนแค่หมวกนะหมวกคาวบอยพอหมวกก็หกพอเพราะหมวกบางไปสัก92อะ แล้วยิงผมว่าแต่ผมยิงมัน
เย้เปลี่ยนหัวใหม่แล้วว่า
หัวนี้พอต่อให้ต่อ
ตายเลย หัวมึงโดนติดดิมึงโดนติดยิงโดนไอ้เหี้ย
น้ำหนักให้ ต่อน้ำหนักให้ต่อตัวให้
ทุกที่
อย่างที่บอกไปปืนมันแรง700อะแรงผมมัน200อะ
วิ่งได้เกียร์แล้วแท็กวิ่ง
คราวนี้คือมันยิงตัวผมเข้าหนักแล้วคราวนี้อย่างที่บอกไปคือปืนมันแรง700แล้วมันมีตั้งกี่คนนะมึงดูดิ3-4 คนนะ ให้กูของโกงสักชิ้นนึงเหอะ ตอนนี้ผมขอโกงแค่หัวพอนะครับตัวก็คือตอนนี้ก็ต้องจุกอะ
ขายไข่ที่ไม่เชื่อสุดที่ขายไข่
มึงหน้ามันหน้าตี้เหี้ย
ลืมดูไอ้เหี้ยขอโทษ
ตายแล้วนะผมใส่หัวทุกเวเลยเมื่อกี้เนี่ย
อัดตัวก็ได้นะอัดตัวก็ได้นะ
ไม่เข้าหรอก
มึงก็ดูดิหัวมันไม่ตายแม่งกูอยู่ตายแล้วเดิมนะไอ้เหี้ยนักว่าเลย
ต้องขอโกงหัวชิ้นนึงวะ
ยิงหัวจริงๆก็ได้แรง
เดี๋ยวไปหาหัว95มาให้อยู่แต่มาหาไม่ทันนะดิ
ที่แค่หัว5 เม็ดไม่ตายคิดดูดิ
เฮ้ยหัวตีแล้ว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 
เฮ้ยไม่เกี่ยวอ่ะช่วย
หัวตีแล้วตายแล้วตาย
น่ะเป็นไงไอ้เหี้ยแม่งหัว 5 เม็ด
เหี้ยใส่หัวตีสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เอากูซุนนะทุกคนสรุปคือ
ไม่ช่วยยิง
ใส่หัวตีเหี้ยมันยืนวัดเลย
คาวบอยดำนี่หัวถึก หัวคาวบอยมันจะ95มั้งแต่นี่หัวนี่96 ผมจำผิดว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งตายยากชิบหาย
ใช่
ยิงตัวมันยิงก็ไม่เข้าไม่ยิงหัว
แม่งยิงไม่เข้าเลยใครบอกยิงตัวไม่เข้าวะเดี๋ยวขอเปลี่ยนขออนุญาตนะเปลี่ยนเป็นหัวคาวบอยไปดิ
เออใช้ยาเขียวแล้วเห็นไหมน่ะ
กูใช้ตลอดอยู่แล้วไอสัตว์เว้ยที่ 97อันนี้โหดกว่าอีกแสดงว่า
นะใช้ยา
กูว่าไม่ใช่แอดมินนะกูว่าคนตัดคลิปใครคนนึงอะเชื่อป่ะ
มันโหดกว่า มาดิก็ นี่คือให้เวลาพวกเองเล่นอยู่เดี๋ยวถ้าไม่หมดเวลารีวิวบาร์แชมพูมันจะเป็นต่อไปมันจะเป็นแบบว่าซองดำนะน้องปิดท้ายคลิปอะแต่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวซองดำนะแค่แบบมานี่เฉย
เก่งนะครับ
เพราะว่าที่ผมถ้าผมตายผมเอาซองกลับปิดท้ายดีกว่าถ้าเอาซองดำมันจะดูแบบว่าเก็บไว้รีวิวคลิปอื่นดีกว่าคนดูจะเห็นอยู่แล้วล่ะจากคลิปที่ตังมาแต่ผมแบบยังไม่ใช้ดีกว่านะครับ เป็น top secret นะครับ เห็นไหมมึงแค่บอกยิงตัวไม่เข้าไอสัตว์มึงดูดิ เอาสร้างใครวะนะไม่เดียวตาย โห
วาย
หมดแล้ว
หายเป็นไง
เฮ้ย
เออจีอาร์มาช่วยอีกคนนึงนะเว้ยเฮ้ย
หาย เอาจีอาร์ไม่ใช่คนนึงมาส่งกูเยอะนะ
ไม่เห็นจะตึงเลยไอ้เนี้ยก็
เริ่มมาเยอะนะ เดี๋ยวผมเตรียมซอง
พี่ ชื่อ
ผมจะปิดท้ายด้วยซองธรรมดาแล้วกันนะครับซองดำเก็บไว้ก่อนซองดำเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวแม่กระสุนแค่ศูนย์พอปะ10 เม็ด
ไอ้ไอ้เกียร์เล่นไหน
10 เม็ดไม่น่าพอว่ะ10ไม่น่าพอว่ะ
ชื่อม่วงเลขศูนย์อ่ะ
ตีให้หมดแล้ว
เทปขอเทปอันนี้500 700อันนี้400เอ้ยอันนี้แรงกว่าเอาสีดำพอเลยถ้าสีดำพอ ว่าจะเก็บไว้ top secret แต่ไม่ต้องเก็บละแม่งเบากว่า
มาแล้ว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 
เฮียเดี๋ยวกูยัด นี่ทำให้เอาขวานหยามกู ตอนนี้ผมจะเอาอะไรเต็มที่สุดผมจะแบบไม่ยอมตายผมจะสู้แบบสุดชีวิตรอบนี้โอ้แต่มันแรงไป ปืนกูได้เบ็ดเบาด้วยแหละ
ตายง่ายเกินตายง่ายเกิน
เดี๋ยว ตายง่ายเกินได้ดิพูดเองนะพูดเองนะว่าตายง่ายเกินอ่ะกูใส่ตัว95ไอ้หนุ่ม แล้วปืนกูได้ไปเท่าไหร่
แอดนี่หว่า
เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนปืนให้ดู
เดี๋ยวครับผมนะ
นะเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ดูถ้ากูเล่นปืนเดียวกับมึงอ่ะมึง
แอดปลอมปะเนี่ยแอดปลอมปะเนี่ย
แอดจริงแอดจริงวันนั้นแอดจริง
ไม่ได้แดกกูหรอก ถ้ากูเปลี่ยนปืนมึงไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้แอดจริงทำไมตายง่ายจังโอ้แอดปลอมเนี่ย
ไอ้ทิ้งได้ไงจังโหไอ้ควายดู damage กูด้วยถึง95 ไอ้สัตว์
เทียมปะเนี่ยแอดเทียมปะเนี่ย
โหโดนลุมขนาดนี้ไม่แตกก็จะว่ายังไงแหละ
จริงๆพูดถูกไอ้นี่พูดดีผลไอ้นี่ฉลาดไอ้ที่นั่นโง่ไอ้สัตว์ มึงพูดไปดู damage ปืนกูเลยอ่ะเดี๋ยวมึงเจอเวทโม่เหมือนกันมึงจะสู้ไหวหรือเปล่า
ใช้เปลี่ยนได้นะใช้เปลี่ยนใช้ RGB ได้นะ
หัวนี้มันมีแค่ roleplay ไงถ้าไม่ใช่แอดแล้วจะใครล่ะ
หัวพี่แคโรเพ ใช่มันต้องแอดไปอยู่แล้วอ่ะ
หัวนี่96ไม่ใช่หรือ
พอจะมาเป็น ไล่ฟันกูทำเป็นหยามกูเดี๋ยวเจอกูไว้นึงนะ มาดิ มาดิมาดิ
เปลี่ยนใช้ม่วงก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ม่วงก็เราตายให้ดูเราต้องมีคนตายถ้าม่วงอ่ะไม่มึงก็กูอะ ถ้ายิงม่วงยิงหัว92น่าจะ2 เม็ดตายนะครับ ไหนอะใช้ม่วงก็ได้อะไงรู้สึกว่าเห็นความแตกต่างนะครับเห็นความแตกต่างนะครับรู้สึกว่าซุนกันไปหลายคนนะตุยไปเลย
<laughs> ใช้ม่วงยิ่งโดนระยำกว่าเดิม
เดี๋ยวทุกคนตามที่ผมจริงแล้วเมื่อกี้มัวแต่โม้ไปหน่อยกูจะเอาไอ้ที่นั่นก่อนเลยไอ้ที่ที่มันแบบบอกว่าตั้งแต่ทำไมแอดมินทำไมตายง่ายจังเดี๋ยวกูไอ้ที่นี่ก่อนไอ้
ระยำกู
ไอ้ไม้นะ
มิสเตอร์แซมเนี่ยไอ้แซม มึงเจอกูแค่แหละมา
วันขมอง
ใหม่มาใหม่
เฮ้ยเฮ้ยปะตังมา
ขอเปลี่ยนเป้าแป๊บหนึ่งนะครับเป้าระยะใกล้นั่นเลยเป้านี้
ระยำมีครูถ้าไม่รับตี้ล่วงนะยอมใจมีครู
มา
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
กลัวมืดไอ้สัตว์
ไอแซมไอแซมไอแซมมาตัวดำปะ นี่อีมิสเตอร์แซมมิสเตอร์แซมมิสเตอร์แซมเหรอมิสเตอร์แซมเหรอ
กูอยากรู้มันคือใครวะ
ว่าน่าจะคนทำ
เกอร์ไงไอเกอร์ไงไอเกอร์ไง
กูเห็นแม่งไม่เห็นพูดเลยพี่
กูเองอะ
ไม่รอบนี้มันตึงนะวะ
กูตึงอยู่แล้วครับแค่กูไม่เอาจริงครับ เมื่อกี้กูเอาปืนมึงคิดว่าบาภูแมลงอะไรสัตว์ถ้าบาภูแมลงกับแบบมือพันห้าทีเดียวเอง
เฮ้ยมันคือใครวะไม่เข้าเลยวะ
แต่แค่มันเท่ที่ว่าไม่มีใครเหมือนนี่ ยิงไม่เข้านะครับเซตเดิมครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมครับแค่ผมเก่งขึ้นครับ
ทำไม วิ่งช้าเลยวะ
ปืนผมแรงขึ้นแล้วผมเอาจริงครับ
เอ้ยไอ้ตะหวานไปช่วยหน่อยเร็ว
ว่า
เนี่ยบอกว่าใครมาบอกว่านะม่วง
ม่วง
ม่วงหนักกว่าเดิมเฮ้อหนักกว่าเฮียนะเหมือนแรงกัน200อ่ะ มา จริงๆคือรู้ไหมว่าหลักๆที่ผมชนะคืออะไรครับนอกจากปืน ยาเขียวนะครับถ้าผมไม่มียาเขียวผมตายพูดเลย 100% ถ้าผมไม่มียาเขียวหรือว่า
กูรู้แล้วว่าใครอะป่าตางไอ้
ถ้ามันใช้ยาเขียวผมไม่ไหวแล้วครับถ้ามันใช้ยาเขียว
หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วมึงบอก
คาวบอยดำอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยคาวบอยดำมีคนเดียว
ใช่คาวบอยดำอยู่คนเดียว มึงดูเลือดกูดิ มึงดูเลือดกูไหลสิไหลเป็นน้ำอ่ะไอ้เฮียน้ำตกปะน่ะ เลือดตกยางออกมันเป็นแถวเลยอ่ะไม่ใช่มันกูนะ ตึงอยู่เด้อได้ลงสมัยก่อนเลยสมัยเคยไข่อ่ะนี่ไอ้เฮียแตก
เฮ้ยคุณชายตาหวานจี้กับแอดมินบ้า
เฮ้ยเฮ้ยตีหน่อยตีหน่อย ตีหน่อยตีหน่อย
เลข
นี่ไอ้แซมมึงดูถูกมึงดูถูกเหรอมึงดูถูกเหรอ
มีไหมเลขไหมเลขไหมเลขไหม
มึงหมิ่นแอดมินเหรอมึงหมิ่นแอดมินเหรอ
โอ้มันตี้แล้วตี้ไปแล้วอ๋อผมไปละ ไอ้เหี้ยแม่งได้ยิงกูเจ็บชิบหายเลย
เออ
ไม่มันเก็บเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วมึงก็ตายแล้ว
แม่งมาไล่ กูเลยเชื่อมาดิ
น่ะมีคนวางกระสุนให้มึงนะมึงรอดไปนะ
เกินไป อย่าไปยิงติดอย่าไปยิงหัวอย่าไปยิงหัวยิงตัวเอา
ตายซะไอ้แซม
ยิงตัวเอายิง
ฮ่า ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าไอ้แซมมันตายละ
ยิงตัว ไม่เข้าไอ้เหี้ย
อ่าฮ่า
ตัวเอา
อ่าฮ่าซ้ำซบกูนะมึงอ่ะซ้ำซบกูนะ
โอ้โหพวกเองก็เป็นดันยิงหัวอย่างเดียวเลย
ป่าตางไอ้เหี้ยมึงดูยศดิยศเดมอนนะกูจำได้
โอ้โห ยอดไดมอนด์โอ้โหฟรีไฟ
คนทำคลิปไม่ใช่ฝ่าตังมาแล้วไปแล้ว
คือใครวะ
ยิงตัวยิงตัวนะยิงตัวยิงตัว
ว่า น่าจะมีคนเดียวที่มาเล่นอยู่โนหลับอ่ะ
ก็ปัดตังไง
ไม่ใช่คนทำคลิปอะอะไรวะ
โทษทีโทษทีหยิบผิดอันโทษทีโทษทีโทษทีไอ้เหี้ยเด้งเลยหยิบผิดอันโทษทีโทษทีโทษทีไอ้สัตว์กูไม่ได้จะหนีหรอกกูไม่ได้หนีกูบอกเลยเอางี้เอางี้เอางี้กูหยิบผิดอันแป๊บนึงแต่ผมจะไม่เปลี่ยนตัวละครเอาตัวละครเพราะผมเน้นโชว์เซตนะฮะแต่โทษทีหยิบผิดอันไม่หน่อยโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่กูยังไม่หนีหรอกกูยังไม่หนีรอกูแป๊บรอกูแป๊บนึง มายังอยู่ยังอยู่นะครับทุกคนก็มาอีกสักรอบนึงปิดท้ายกำลังมันๆทุกคนคลิปนี้โอ้โห กูมาแน่กูหยิบผิดกูบอกเลยกูหยิบผิดอันแค่แหละกูหยิบผิดเอ้า ผมเด้งอะไรอ่ะ
อะไร 2x เหรอ
ใช่ปะที่มาเล่นโนดับ
น่าจะเป็น 2x นะมา
ที่ว่าแต่ก่อนคนแต่ก่อนตัวละครที่คนขายไข่อะคือใครวะ
มันหลุดอ่ะ
พูดถูกกับ 2x อะไรสักอย่าง
กูหลุดอ่ะไม่ได้รู้เอามันเป็นอะไรอ่ะ
เปลี่ยนตัวมาหรือเปล่าเนี่ยลุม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 
เฮ้ยเป็นไรเนี่ยสัตว์ เอาเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้มันเป็นควยทุกคน
ใช่
เป็นนะ ขอออกเข้าใหม่แป๊บนึงผมบั๊กอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ที่สภาพนี้
<laughs> มันคิดว่ามีคนอื่นเป็นผมไปยิงเขา เดี๋ยวนะ ไอ้ชิบเป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่กูมันบอก
เฮ้ยผู้คนผมเป็นอะไรเนี่ยกูถามจริงกูเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยว ไอ้สัตว์ กำลังมันเลย โอ้โห สัตว์เอ้ยเอาคำบอกไฮโดมาทีความชิบหายบังเกิดเลยเก็บไว้ไม่ได้แล้วว่ะต้องทิ้งว่ะเดี๋ยวได้เป็นอีกคนต้องปิดคลิปนะเพราะไม่รู้เป็นปัญหาอะไรผมเคยเป็นอยู่แต่ผมจำไม่ได้ว่าแก้ยังไงเนี่ยเคยเป็นอยู่แต่ลืมแล้วดิ
ของจริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
ดูทรงจะเป็นอีกนะ กูมาแล้วสัตว์
เรียบร้อย
หน้าสะบัดไป
มาเดมาเด
มาแล้ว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 
แขนไม่ลงกันว่า
จากตรงไหน
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
จากตรงไหน
มาแล้ว
จากตรงไหน
เห็นป่ะอยู่หน้าบ้านตำรวจเห็นป่ะ
มันมาแล้ว
เชียรักยากจังวะไอ้สัตว์
อ่า
หน้าสะบัดไป
โดดแตกไปดิสัตว์
บังกระสุนให้เพื่อนนะลูก
มาดิมาดิมาดิสายแข็งไปดิ
มือนั่นน่ะมือนั่นน่ะ
เปลี่ยนปั๊บไม่ทันละ มองกันแหละ
อันนี้ไม่ใช่สายตังเว้ย
กูบอกเลยว่ารอดูพยายามเลยกูบอกให้
กูรู้ว่าไม่ใช่สายเนี่ย
มาลีขี้ฟัน หน้าสะบัดไปเด้ มาลีขี้ฟัน
เดี๋ยวมึงคนเดียวแล้วไอ้โดม
เอาไอ้เหี้ยตายหมดเลย
ไอ้โดมไอ้โดม เองคนเดียวจะอะไรมาสู้ มึงอีกคนนึงไอ้ม่วง เอาไอ้ม่วงกับ GR ตายคือสบายขึ้นเยอะครับเมื่อกี้ GR ค้างครับก็เลยแบบชิวหน่อย หัวครับหัวทุกเม็ดครับเน้นที่หัวครับบรรเลงบรรเลงบรรเลงมาไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่เลิกครับ
สนามนี้พี่ครอง สนามนี้พี่
หัวครับผม
หน้าสะบัดไปเด้
หมดฮะไอ้สัตว์ใครมันจะไหวใครยิววะ โกงขนาดเนี้ย <laughs> โกงขนาดนี้ใครจะไหววะ ล็อกสภาพ่อมึงเหรอฟังก์ชันเนี่ยมีดีแต่ดีไม่สุดอ่ะ
หน้า
นี่ไงล่ะ
ไปเด้
ผมว่าทุกคนน่าจะแบบพอได้แล้วมั้งพวกมึงอ่ะ
คุณทำให้พระเจ้าเขาพิโรธแล้ว
เดี๋ยวกูจะปิดท้ายแล้วทุกคนเอาลูกซองปิดท้ายดีกว่าทุกคนมาเดี๋ยวพอแล้วปิดคลิปแล้ว
ทำไมมันเอามันไม่ลงวะรอบนี้
มันคมขึ้นไง
กอดดิ
ไม่ได้กดครับ
กดกอด เฮ้ยมาแล้ว
สนามนี้พี่ครอง
ไอ้เฮียมากับตองดำไอ้เฮีย
มากับซองไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตัวผมไม่ถึง
ไปละจ้า
ไอ้เหี้ยเซ็ตไก่ได้ใส่กูไม่ดูเซ็ตเลยอ่ะ
ใครจะอยู่
สนามนี้พี่ครองมาลีขี้ฟัน
ไอ้เฮียมาแล้วมันมาแล้ว ไปแล้วจ้า2,000 เมตรเฮีย
ไอ้เหี้ยผมจะไม่ปล่อยมันรอดเพราะคุณตี้มันเคยตายหมดแล้วไอ้นี่ยังไม่เคยรู้ซองให้มันสัมผัสซองผมก่อนไอ้นี่เนี่ยไม่เคยสัมผัสซองกูอ่ะไอ้นี่มาผมไม่วิ่งวาร์ปตามหาด้วยครับแค่นี้พอได้บรรยากาศสมัยก่อนเลยว่ะ
ตามกูไม่ทันตามกูไม่ทัน
ตามไม่ทันเหรอตามไม่ทันเหรอฮัลโหล
เฮ้ยใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไว
โดน
ดีตามไม่ทันตามไม่ทัน ไม่ตามกูไม่ทันขอว่ากันเดี๋ยวบาภูวัดเลยบาภูวัดเลย
แต่เนี้ย
นี่ไงบาภูมาแดไกลเซ็ตมึงบางหัวมึงบาง
สนามนี้พี่
นี่ นี่ทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ละก็ขอบคุณนะครับผมทุกคนที่มาเล่นกับผมนะแล้วก็
มาลีขี้ฟัน
ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นกับผมแล้วผมด่าใครแรงไปก็ขออภัยด้วยครับผมก็อารมณ์เกมปั่นๆขำๆแล้วทุกคนเพราะว่ารู้อยู่แหละ
หน้าสะบัดไปเด้
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบไลค์มาให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนละคนละหนึ่งไลค์หนึ่งไลค์ให้ถึงสัก150ไลค์ทุกคนโอเคก็ เหมือนเดิมครับผมตามธรรมเนียมก็ถ้าไปเซิร์ฟอื่นเนี่ยผมเล่นเซิร์ฟธรรมดาของตกไปใช่ไหมวันนี้ก็ไม่ได้เล่นของตกก็เดี๋ยวจะเอาของไปแจกแล้วทุกคน อยู่ที่คอนเม็ดเดียวไปทุกคนเดี๋ยวผมไปละเอาของไปแจกเซิร์ฟ safe zone อีกสักหนึ่งเซตหนึ่งแล้วนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็ เดี๋ยวคนแบบสลับมาแต่เล่นคนบอกเล่นใน no drop อะผมเล่นเซิร์ฟปกติผมไม่เจอเลยอะก็นะครับก็ไม่รู้อะผมก็ไม่ได้ไปเซิร์ฟปกติอยู่ดีแต่ก็จะมาแจกในเซิร์ฟนี้แทนแล้วกันนะครับก็ใครอยู่ safe zone ทองเล่นเทรดและดวงดีถูกจังหวะก็ได้ไปนะครับทุกคน เอาเป็นเซตไปแจกก่อนแป๊บนึง อันนี้ลากไปเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวเผลอเลยเดี๋ยวเผลอเลยอะเดี๋ยวเผลอเลย แล้วก็ใส่เซต ไหนวะปืนเซต50ใหม่สักครู่หนึ่งนะฮะ เอาเป็นนี่ดีกว่านี่50ใหม่ เอาไปสักเซตหนึ่งเหลือปะวะ โอเคเหลืออยู่2เซตแล้วทุกคนไหนก็มาแล้ว2เซตไป2เซตก็ประมาณนั่นแหละ แต่ผมก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าอย่างปกติอะถ้าผมไปเซิร์ฟอื่นไม่มี no drop เนี่ยผมก็คงเล่นแตกไม่ใช่ปะล่ะอันนี้คิดว่าทั้งนั้นแหละคิดว่าผมไม่เล่นเซิร์ฟปกติมาแล้วกันแต่แค่ผมไม่ได้ไปไงเดี๋ยวคนรออยู่เซิร์ฟปกติไม่ได้เจอก็อะไรเงี้ยไปแจกสักนิดนึง ไม่น่าเฟ้อหรอก50เฟ้อ2เซตเนี่ยเพราะกูไม่แจกของแพงได้ไง อะเดี๋ยว เหี้ย เดี๋ยวโดนดราม่าอีกเอาไปแจกของเฟ้อครับนี่ <laughs> ให้กูแจกว่าเหรอศาสตร์มาทุกคนนิดนึงตามธรรมเนียมครับ safe zone ทองเทรดนะฮะใครดวงดีก็ได้ไปนะครับ2เซต แล้วก็ไปเลยไม่อยู่นาน
พลพรรคเกรียนลงสนาม
เขามันบอกว่าไม่อ่ะเชื่อ
เฮ้ยคาร์บอยเฮ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยแม่งลุมยิง เอาแต่กูเลย
ตังค์ไปไหน
มึงเลยมึงเลยมึงไม่ต้องเอา
ว่า ตายเลยดิ
มึงเลยมึงไม่ต้องเอามึงเลยไอ้เหี้ยด่ามึงไม่ต้องเอาของอะไร
หายแล้วไอ้เหี้ยหายตัวแล้ว
หายตัวอะไรเหี้ยอะไรอยู่นี่ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ป่าตังคนทำคลิป โอ้พ่อมึงโคตรเร็วเลย
มึงอยู่นี่แหละ มึงลงน้ำมึงต้องว่ายน้ำเล่นตรงเงี้ยมึงอะไอ้สัตว์มึงดูถูกแอดมินนะมึงบอกแอดมินทำไมอ่อนจังเลยอะ มึงดูถูกพี่ตังเหรอ
กูงงเอ้า
มันหายไปไหนเฮ้ยโยนฮีโร่อีกด้วย
กูงง เอาของไปใช้อะ
โยน diamond ด้วยอ่ะ โยน diamond อ่ะ
เฮ้ย ผมซ่อนชื่อเหรอ
พี่
เอาของไปแจกของไปแจกอะ ไอ้มันตามกูมาเทอมนี้ว่ะมันจะมีเส้นมีสายอะ โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากวันนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับพี่เฮียกูไปแล้วดิ
ดิสแน่ ว่าดิสแน่
พี่ผมขอลองใส่ตัวได้ไหมพี่
ดแน่ โอ้โหลองใส่ตัวกูจะใส่หน้ามึงเลย
ของง่ายเนาะไอ้เหี้ยของตายเป็น
พูดเป็นขนมเลยสัตว์
ขอลองใส่ได้ไหม
แสน
ไปแล้วทุกคนขอบคุณครับ
พี่มันเท่าไหร่พี่